ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะครับ เลยได้มีเวลามาเบิ่งสวนเนาะครับผม ก็ทันได้มีหยังครับ หลังจากเฮ็ดเถียงนาแล้วก็มาทำความสะอาดบริเวณสวนเนาะครับผม ถ้าบาดาลเขาเจ้ามาเจาะ เขาเจ้าทันได้มาเบิ่งให้เนาะครับผม ก็สิมีมาเจาะบาดาล มีน้ำมีหยังแล้ว จั่งสิได้เริ่มหาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกเนาะครับ อันนี้ก็ที่ไถไว้อาทิตย์ก่อนเนาะครับ ว่าให้หญ้าให้หยังมันตายแล้วก็จั่งสิมาลงปอเทืองเนาะครับ ก็สิเป็นปอเทืองหรือต้นทานตะวันจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่ครับ ก็มาเผามาถางบริเวณฮั้วเนาะครับ ให้มันแปนมันหยังไว้เนาะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พาย่างเบิ่งด้านหลังสวนเนาะครับ ว่ามีอิหยังแหน่ มาผู้เดียวครับมื้อนี้ ชวนลูกชายมานำก็บ่มา บอกว่ามีไฟเข้าก่อน ลูกชายจั่งสิมา ลูกชายว่า นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบก็ประมาณนี้ อันนี้บริเวณที่ไถไว้ถึงตรงนี้เนาะครับ อันนั้นตัวเถียงนานะครับ เบิ่งจากมุมด้านหลัง อันนั้นตรงทางเข้ามาสวนนะครับผม เดี๋ยวผมพาย่างอ้อมไปบริเวณฮั้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาโดยประมาณสิ 6 โมงแล้ว เริ่มค่ำแล้ว ภาพก็สิมืดๆ จักหน่อยเนาะครับ ครับ บริเวณด้านต่ำก่อนลงสานี่บ่ได้ไถนะครับ จ่งให้หญ้าให้หยังมันเกิด กับดินมันเป็นดินไฮ่มันเก่า มีแต่ดินทราย คันไถบริเวณนี้หมด ทรายก็ไหลลงหมดเนาะครับ นะครับ ดินเริ่มกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์นะครับ เริ่มมีขวยขี้โปมเนาะครับ พอเพิ่นปลูกมันปลูกหยังใส่ยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังหลายเนาะครับ ดิน สังเกตเบิ่งก็มีขวยขี้โปม ขวยแมงจีนูน ขวยนั่นขวยนี่เริ่มมีแล้ว แสดงว่าดินกลับมาโอเคแล้ว เงียบครับอยู่กลางไร่กลางสวนแทบสิบ่มีเสียงหยังเลย นี่ครับ สาก็ขุด ได้เข้าปีหนึ่งละ น้ำก็พอมีเหลือครับผม อันนี้เป็นสาของ โครงการหมอดินเนาะครับสมทบจ่ายเพิ่ม 2,500 นะครับผม คันเฮาขุดเองก็สิ หมดหลายกว่านี้อยู่ นี่ครับขนาดมัน ครับ ตรงเก่ามันเนี่ยถึงตรงบริเวณสันดินนะครับผม บริเวณสาเก่า อันนี้คือบริเวณที่ขุดเพิ่ม 10,000เนาะครับ10,000ก็ได้ประมาณเนี่ยครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งข้างล่าง นี่ครับปกติขนาดฝนกะ น้ำมาเต็มที่กับเพียงรับทอนี่เนาะครับ นะครับ น้ำก็ลดลงมาเหลือขอนแล้ว นี่ครับ บริเวณสาเก่าเนาะครับจะถึงตรงนี้ ครับ นี่ครับ ถึงขอบตรงนี้เนาะครับสาเก่า อันนี้ก็คือขุดเพิ่ม10,000ครับ ความลึกกับประมาณ3 เมตรเนาะครับเห็นเพิ่นวางสั่นละประมาณ3 เมตร ก็มีกุ้งฝอยมีปลาซิวนะครับบ่ได้ปล่อยปลาแต่บ่ฮู้ว่ามันมาแต่ไสนะครับน่าจะมาจาก ตอนน้ำไหลมันขึ้นมาจากข้างล่าง ครับก็ปล่อยมันแผ่ต่อไป นี่ครับดินก็เป็นดินทรายฝนตกส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็สไลด์ลงมานะครับ เดี๋ยวเข้าไป ครับ ครับบริเวณขุนไม้ ยาวมาถึง ตรงนี้เนาะครับ มาถึงด้านหลังอันนี้เป็นหลักแดนด้านหลังสวนเนาะครับผม นะครับ ความห่างจากโตเถียงนาก็ ไกลเติบอยู่ครับ ที่แรกว่าสิมาเฮ็ดไว้ บริเวณด้านหลังกะว่าไฟมันเข้ามาไกลโพด ไฟฟ้ามาฮอดเลยได้เฮ็ดไว้ด้านหน้า ก็จังจอบาดาลเอาเนาะครับ ครับ ต้นไม้เทวดาเลี้ยง อันนี้ต้นกล้วยเนาะครับบ่เคยเพาะน้ำเพาะหยังจากการรดเลย น้ำฝนล้วนๆเนาะครับ อันนี้ต้น มะกวาครับก็เหลือส่ำนี้แหละครับ อันนี้เทวดาเลี้ยงคือกัน ส่วนมะพร้าวนะครับบ่ต้อง เว้าถึงครับ บ่รอดแน่นอน ครับบ่น่าจะรอดครับต้นมะพร้าว อันนี้ยางนาเนาะครับอายุ ปีหนึ่งส่ำนี้ครับคันปล่อยเทวดาเลี้ยงอีหลี พอปลูก ตอนนั้นท่านได้มีระบบน้ำระบบหยังเนาะครับลองเบิ่ง ว่ามันสิยั่งบ่ยั่ง ก็ปรากฏว่าบ่ยั่งอีหลี ครับ บริเวณคูสาอีกฝั่ง น้ำที่เหลือเนี่ยนะ มันสิมีตาน้ำเนาะครับ น้ำมันก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ไผ่ก็บ่เหลือเนาะครับ บ่มีน้ำ ครับ ครับ น่าจะบ่รอด ครับ ซางมนก็มนไปเลยครับ บ่มียอดเลย ซางมน ยังเขียวๆ บ่ฮู้ว่ามันสิติดบ่ติด นี่ครับ สังเกตว่าฝั่งข้างๆ เนาะครับ เขาเจ้าเป็นสิทำเฮ็ดไฮ่มันหยัง เฮ็ดหยังทั้งหมดอะครับ เขาเจ้าก็ว่า เฮ้ย ขี้คร้านแท้ที่ ปล่อยไว้ บ่ปลูก บ่หยัง ก็คือต่างคนต่างเฮ็ดเนาะครับ ก็มันผมว่าขี้คร้านเฮ็ดแล้ว ว่าง่ายๆ ครับ มันกินบ่ได้ เฮ็ดไว้ถ้าขายเขาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวย่างอ้อมขึ้นไปทางหน้านะครับ นี่ครับ ติดกัน เขาเจ้าปลูกมันอย่างเดียวเลย มีแต่เสียงนกเสียงกาครับ โอ้โห สบายใจ อยู่ทุ่งอยู่ท่า ระหว่างหม่องไถกับหม่องบ่ไถเนาะครับ ถ้าน้ำอย่างเดียวครับ ทันได้กล้าเอาหยังมาปลูก รอเบิ่งน้ำก่อนเป็นจั่งใด นี่ครับผม ข้างบนก็เป็น ไฮ่นานะครับ เฮ็ดไฮ่นาไว้สอง ดันคูไว้เป็นไฮ่นาสองไฮ่ อันนี้ต้นมะข่อครับ ครับ บริเวณไฮ่นาก็ประมาณ 2 ไร่ นะครับผม ครับ หาย่างหม่องย่างง่ายๆ ครับ นี่ครับ ตะเว็นก็กำลังสิตกดินละ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็เข้าบ้านละ มุมนี้สวยครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังตก กล้องอาจสิเห็นบ่ชัด ครับ ก็ ปลูกแนวที่เจ้าของมักเนาะครับ ก็แพลนไว้อยู่ว่ากิน เจ้าของกินหยังแหน่ สิหามาลง กับเบิ่งต้นไม้สิทนแล้งจักหน่อย คันมีระบบน้ำแล้วก็น่าจะโอเคกว่านี้ ครับ ข้างหน้าเป็นถนน ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งฝั่งนี้ ครับ นี่ยังเป็นโล่งๆ อยู่เนาะครับ เดี๋ยวรอต้นไม้มา อันนี้เป็น บอกง่ายๆ เป็นนาโคกอะครับ นาอยู่ที่สูง น้ำบ่มี ต้องถ่าน้ำฝนอย่างเดียว ครับ ค่อยสร้างค่อยแปลงไปเนาะครับ ค่อยเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปนะครับ บริเวณประตูทางเข้า อันนั้นก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับ เขาเจ้าก็ปลูกมันทั้งหมดคือกันนะครับ อันนี้ผลงานชิ้นแรกนะครับ ความภูมิใจครับ ผู้ลางคนอาจว่าสิเป็นเงินบ่หลาย แต่ส่วนสิเก็บได้ก็หลาย ก็โดนอยู่ครับ เงิน 40,000 ยังมาสร้างอันนี้ครับ เดือนนี้เก็บหลังคา เดือนนี้เก็บไม้ เดือนนี้เก็บอิฐเก็บปูนไปเนาะครับ ค่อยทยอยมาสร้างไป ครับ อาจสิสั่นจักหน่อยนะครับ นี่ก็ยังหกอยู่ ครับ ข้างบนก็เป็นโล่งๆ เลยเนาะครับ เถียงนา คำนวณไว้แล้วล่ะครับ คันไม้ใส่ไม้ฝาเฌอร่าน่าสิหมดอีกประมาณ 5,000 รวมไม้โครงไม้หยังก็บ่น่าจะเกิน 7,000 เนาะครับ เดี๋ยวจั่งคุยกับช่างเพิ่นเบิ่งว่าสิหมดเท่าใด ผมก็เบิ่งราคาเฌอร่ามาก็แผ่นละ 60 บาทถึง 90 บาท ไล่ตารางเมตรเบิ่งแล้ว เบิ่งรวมหน้าต่างรวมหยังก็สิน่าจะงบไว้บ่เกินหมื่นเนาะครับ ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เด้อครับ กดแชร์เด้อครับพี่น้อง ครับผม ครับ สวัสดีครับ